สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้แซ่บอีกแล้วพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้โห ตำหลวงพระบางพี่น้อง โดยฝีมือผมเองพี่น้อง โอ้ กับแกล้มเฮาพี่น้อง หน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้ม ไก่อบพี่น้อง บ่ได้ย่าง เอา ย่างหม้อครับ แซ่บใหม่ๆ ครับ เสียงหมาพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ตำหลวงพระบาง แกงของเส้นข้าวปุ้นเรณูพี่น้อง เส้น นี่ ไอฮ้อน ปวดอยู่พี่น้อง โอ้ย ปองเอา มึงเอา เอา หน่อไม้บงหวาน อื้อหือ กรอบๆ พี่น้อง ตอนไงครับ แซ่บขนาดครับ เขือแก่พี่น้องเลย ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปพี่น้องก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับ ว่าเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดครับ บ่ว่าในประเทศนอกประเทศครับพี่น้อง เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง อาหารอีสานนะพี่น้อง ไปฝากพี่น้องแนะนำด้วยครับ เมนแนะนำนะครับ ครับ หน่อมัน กรอบๆ หวานๆ ครับ เส้นนุ่มๆ พี่น้อง เอาสับอิ่มเด้อพี่น้อง บ่เบิดบ่ว่ากันเนาะครับ เมนูมื้อนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง พี่น้องผู้เป็นเก๊าครับ <coughs> ทั้งหน่อไม้ ทั้งไก่ จะตำบักหุ่งแซ่บขนาดพี่น้อง ใส่พริกแห้งครับ พริกสดร่วมกันพี่น้อง นะพี่น้อง ยังไอฮ้อนตวดๆ อยู่ครับ หน่อไม้บงหวายนี่พี่น้อง ดิบๆ นี่ครับ บ่ต้มบ่หยังครับ มาสดๆ ครับ บ่ขมนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ดีนะครับ กินดิบ บ่มีหม้อ บ่มีหยังครับ มีไฟดังไฟ ถิ่มเข้าไฟเลยพี่น้อง เป็นแบบหน่อไม้เผาเลย กินได้เลยครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ยำกรอบๆ เลยครับ กรุบๆ แซ่บครับพี่น้อง บ่สิมาซด โอ้ ซดอยู่พี่น้องในข้าวพุ้น เบิดหลายครับ ข้าวปุ้นพร้อม ลืมผ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ จั่งใดมื้อนี้ครับ เบิ้มกินแซ่บเด้อพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่กินบ่เบิดนะครับ แล้วก็ขอโทษพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กับกิริยาท่าทางในการกินครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ